สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือแนว Idle RPG นะครับ กับเกม FateCorridor นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว Idle RPG นะครับ เป็นเรื่องราวของสงครามเวทของเราสาวๆ น่ารักน่ารักนะครับผม อ่า ลักษณะเกมก็จะเป็นแนว เอ ไอ นะครับ Idle
速さだけでも。
RPG นะครับมีเสียงพากย์นะ
覚悟しなさい。
อันนี้จะเป็น tutorial นะครับ
角度。
อ่ะก็จัดทีมสู้กันระหว่าง
燃え
สาวๆ ปีศาจสาวเอลอะไรแบบนี้นะ
どいてくださる？
มีหูแมวด้วย อ่ะตรงนี้ก็จะมีระบบ skip นะครับ
目を閉じて。
สามารถกด skip ได้นะ โอ้ตัวละครนี้แบบน่ารักเลยนะครับ อาจจะดูเซ็กซี่นิดนึงนะ เสียดายตรงนี้บทพูดคุยมันไม่มีเสียงพากย์นะครับ ไอตัวเสื้อขาวเนี่ยคือตัวละครของเรานะครับ แล้วก็ทางขวาเนี่ยจะเป็นพวก servant นะ ตัวนี้ชื่อน้องเอเลน่านะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นระบบอัปเกรดพลังนะครับ อัปเกรดเลเวลนั่นเองนะ ก็จะใช้ไอตัวเหรียญ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เป็นเหมือนลูกแก้วมากกว่า อ่า นี่พออัพพลังปุ๊บ พลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลเวลหลักของเรานะครับ อ่า แล้วก็ลง raid นะครับ ด่านนี้ลงในป่าแล้ว
元気出して、みんな。
ตรงนี้เร่งความเร็วได้นะครับ หรือจะกด skip เลยก็ได้ แต่ว่านั่งดูไปเพลินๆนี่นะ
元気出して、みんな。
โอ้โห จอมเวทนี่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำกันทุกคนเลยใช่ไหม <laughs> อันนี้ได้เม็ด อี เอ็กซ์ พี มานะครับ แล้วก็เม็ดอัปเกรดนะครับ ต่อไปเป็นระบบ summon นะ โอ้มีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ด้วย ได้อาร์
あんな弱いガキたちに
โออี นะครับเอส เอส อาร์นะ
我の手を貸すものか。
โห ตัวนี้เป็นเหมือนนางฟ้าหรือเปล่า มีปีกหรือเป็นนก เออ ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่านุ่งสั้น <laughs> โอเค ลุยกันต่อ ตรงนี้จะเป็นการจัดทีมนะครับ อ่ะ เราสามารถวางตัวละครได้เบื้องต้นเนี่ย สองตัวก่อนนะครับ แล้วก็พอ level up เรื่อยๆเนี่ย จะปลดตัวละครวางได้น่าจะถึงแปดตัวเลยเหรอ โห เยอะมากนะครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ มีถึงสิบนะครับ ไม่น่าจะแปดแล้วล่ะ น่าจะถึงสิบเลยนะครับ โห ลงทีสิบตัวนี่อย่างเยอะ โอเค ส่ง อาร์ โอ อี ลงมาก่อนนะครับ เอาล่ะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นระบบ login รายวันนะครับ ก็จะมีของรางวัลเป็นเพชรนะครับ มีจดหมายด้วย แล้วก็อาหารนี่น่าจะเป็นเหมือนพลังงานหรือเปล่านะครับ แล้วก็เศษชิ้นส่วนพวกน้ำยาอัปเกรดอะไรแบบนี้นะ แล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ จะได้ตัวละครระดับ เอส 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 นะครับ ก็คือตัวนี้นะ ซินนะครับ
よろしくお願いし。
อ่าเสียงภาคนี่น่ารักเลย แต่งตัวนี่แบบ <laughs> เซ็กซี่อีกแล้วนะครับ โอ้ตัวละครเกมนี้น่ารักนะ ตัวนี้อะไรเนี่ย พาโมน่าเหรอ ไนติงเกลโห อึมๆทั้งนั้น เอ้ยไม่ใช่ ออเรเลียแต่งชุดน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ซินเวอร์ น้องเบล เวลดอมนะ โอ้นี่เป็นพวก เอส เอส นะครับ อันนี้เป็น เอส เอส อาร์ แล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวกดรับของรางวัล login ก่อนนะครับ ตรงนี้มี Energy Supply ด้วยนะ เป็นพลังงานที่มากดรับได้นะครับ ตอนช่วง เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันใช่ไหม แล้วก็เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน กดรับไปก่อนละกัน แล้วตรงนี้จะเป็น Growth Event นะครับ ก็คือกิจกรรม เจ็ด วันนะ ถ้าเล่นจนจบน่าจะมีของนะครับ อาจจะเป็นตัวละครตัวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องลองดูอีกทีนะครับ เอาล่ะ เข้ามาสู่หน้า launcher ของเกมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูหลักนะ ตรงนี้จะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง มาไล่ดูเลยดีกว่า อ่า อันนี้เป็น login นะครับ โอ้มี login แบบรายวันตรงนี้อีกนะครับ รับของไปก่อน แล้วก็ เปลี่ยนรูปเราได้หรือเปล่า โอ้ตรงนี้มีตั้งค่าเสียงเพลงนะครับ ภาษา แล้วก็พวกอวตารต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ โอเค อยากเปลี่ยนรูปน้องอ่ะได้ไหม อันนี้เปลี่ยนฉากหลังได้นะครับ อ่ะแน่นอนมันต้องชายหาดอยู่แล้วเปล่า แล้วตัวละครนี้เปลี่ยนยังไง
どうやって私の一族を守るのか？
ยังไม่รู้เดี๋ยวกดไล่ดูไปก่อน ตรงนี้อีเวนต์นะครับ อ่ะอีเวนต์เราก็รับมา ในนี้เป็นพวก quest นะ quest รายวันนะครับ รายสัปดาห์ แล้วก็ quest แบบ achievement นะครับ อ่ะทำ quest เสร็จก็มาเปิดกล่องได้นะ อ้าวกดรับไม่หมดเหรอ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ไปดูของแจกกันดีกว่านะ มีตั๋ว อันนี้น่าจะเป็นตั๋วกาชาหรือเปล่าที่เป็นจดหมายนะครับ สิบใบ น่าจะใช่นะ แล้วก็ อ๋อ ตรงนี้เป็นระบบ add friend นะครับ สามารถส่งพลังงานให้กันได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมา add ที่หลัง เอาล่ะ เรามาดูดีกว่านะครับ ว่าของที่เราได้มามีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยไอ้หีบสี่ใบนี้นะครับ ลองเปิดดูเลยละกัน ยังเป็นหีบต่อไป <laughs> เปิดหีบแล้วเจอหีบ โอ้ยมันจะมีพวกทรัพยากรนะครับ wheat potato corn นะ ข้าวสาลี มันฝรั่งแล้วก็ข้าวโพดนะครับ โอ้ มันจะมีระบบเป็นแนวสร้างด้วยหรือเปล่าอย่างนี้ มีทรัพยากรแปลกๆพวกนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ ตัวกาชาที่เราได้มานะครับ ก็ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มีอยู่ สามสิบ ใบนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น customize outfit นะครับ โอเค ได้ตั๋วกาชามาแล้วก็ไปสุ่มกาชากันก่อนเลยละกัน
第四騎士キナカ、
นะครับ
参る。
จะมีตู้อยู่ ตู้ไหนบ้างเนี่ย ตู้ฮีโร่นะครับ ฮีโร่ summon แล้วก็ตู้ legend summon นะครับ ตู้ legend ต้องใช้ตั๋วอันนี้นะ ตั๋วที่แบบใช้เพชรซื้อนะครับ แล้วก็เป็น up ฮีโร่นะครับ
ここ、どこ。
ก็รู้สึกว่าจะต้องใช้ตั๋วที่เป็นขนนกเหมือนกันนะ
第四騎士キナカ、
ก็เราสุ่มได้ตู้เดียวนะครับ ตู้นี้ที่จะมีตัวอัลเดนแล้วก็ชินากะนะครับ
参る。
อัลเดนนี่น่าจะเป็นตัวเวทนะ ชินากะน่าจะเป็นตัว heal นะครับ ก็แปด multi นะครับ การันตี เอส เอส อาร์ Hero นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น rate เลยนะ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ตัวที่เราจะสุ่มได้ก็จะมีตามนี้นะ มีลิงหัวนะครับ
感情なんてただ虚しいだけ。
โคฮารุนะครับ
力こそこの世のすべてよ。
รูบี้นะ เรียนะครับ เรีย <laughs> ซีเซียนะครับ ชื่อแบบแนวจีนนิดนึงนะ เชอรี่นะ แล้วก็เอมิลีนะครับ ลิงลิง อัลเดนนะครับ แล้วก็ฮาร์เปอร์เนาะ หมิงจู โอ้ยตัวเยอะ แล้วก็ชินากะ อาร์ โอ อี นี่เรามีแล้ว แล้วก็ตัวนี้อาวาเนียนะ สกาเลต ทังซู โหตัว เอส เอส อาร์ นี่อย่างเยอะเลยนะครับ ทางเมื่อกี้ถึงทังซูใช่ไหม ก็น่าจะมาจบที่ตรงนี้พอดีนะ สกาเลต
出撃。
ทังซู แล้วก็ลีลีนะครับ
あ、
ลีลี่ เออ แล้วก็เด
迷っ。
เดฟิตนะ โอเค สุ่มเลยละกัน ตัวแรกได้นาเดียนะครับ ตัวละครระดับ N ลินดา อือหือ ออกแบบตัวละครมาแบบน่ารักทุกตัวเลยนะ เอ้ย ตัวนี้น้องมังกรเหรอ เวสนา นาเดียอีกแล้ว รอบแรกยังไม่ได้นะครับ สุ่มต่อ โอ้ เอส เอส อาร์ ออกยากเหมือนกันนะ ได้เจสสิก้านะ ยังไม่ออกเลยนะครับ มาอีกทีหนึ่ง จะออกไหมเนี่ย
心配ないよ。
รู้สึกว่าต้องเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีเสียงพากย์นะ ไม่ได้เหมือนกัน โอ้โห ถือว่าเกลือ เกลือพอสมควร อ่ะ ไม่เป็นไร มาจัด line up กันดีกว่านะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อาชีพด้วยนะเนี่ย เอาเรายังลงได้แค่สองตัวนะครับ โอเค งั้นก็ไปลุยก่อน โอ้ มี chapter เยอะมากเลยนะครับ ห้า chapter แล้วก็จะมีพวกแบบ Time Power อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด่านอื่นๆ จะต้องรอปลดล็อกนะ เป็น dungeon นะครับ ตอนเลเวลยี่สิบห้า หอคอยทดสอบนะครับ แล้วก็ PVP ตอนเลเวลสามสิบห้า นะครับ เกมนี้มีระบบกิลด์ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระบบบ้านนะครับ เออ นี่ไง ที่ต้องใช้พวกทรัพยากรนะครับ อืม เพียบเลย มีลงเหมืองทำแร่ทำอะไรด้วย โอเค เดี๋ยวเราลุยด่านอีกสักที่นึงก่อน
元気出して、みんな。
ก็สำหรับการสู้ในเกมนี้นี่แบบง่ายเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่าง auto หมดนะครับ เน้นการสุ่มกาชาแล้วก็จัดทีมแล้วก็บริหารเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับ โอ้ ได้ตั๋วกาชามาอีกสิบใบ
元気出して、みんな。
โอ้จริงๆผ่านด่านเรื่อยๆเนี่ยได้ตั๋วกาชาตลอดเลยนะครับ ทีละสิบใบสิบใบแบบนี้เลยนะ อันนี้เราต้องลุยไปถึงหนึ่งขีดยี่สิบเจ็ดนะครับ ถึงจะได้อีกสิบใบนะ แต่ว่าเราอยากสุ่มแล้ว ไปสุ่มก่อนเลยละกัน
第四騎士キナカ、
มาอีกสิบใบ
参る。
มันต้องได้บ้างเปล่าโอ้ยไม่ยอมออกเลยอะได้ลูซีเอล เอส อาร์ นะครับ แหม ยังไม่ได้ เอส อาร์ นะ ก็ต้องลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆฟาร์มไป แล้วค่อยหาตั๋วกาชามานะครับ ยังไงการันตีก็ แปดสิบ นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ